สวัสดีครับ พบกับบ่าวโหลนครับ มาเบิ่งมะขามอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ในกระถาง 10 นิ้ว เอาออกจากถุงดำครับ ฮากกับประมาณ 2 หรือ 3 เซน ผมไม่แน่ใจครับ ผมบ่ได้คุ้ย ปล่อยเลยครับ ตอนปลูกใหม่ๆ ผมเด็ดปลายใหม่ครับ เด็ดหักตัวงอกไป ผมจะมาคัดเอากิ่งครับ กำลังเล็งอยู่ว่าจะเอากิ่งใดเป็นกิ่งใดครับ เล็งจากเบิ่งฮากมันแล้วน่าสิเอา มันมีให้เลือกเป็นคู่คือกันครับ กำลังคิดว่าเฮาจะเอาไปทางใด ไปทางใด จากไสไปทางใด ขออนุญาตหมุนหันมาก่อนครับ เอาคิดว่ากิ่งที่บ่ต้องการเอาออกก่อนครับ กิ่งนี้คักเลยนะครับ น่าจะเอากิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ออกครับ ต่ำกว่ากันจักหน่อยอยู่ สิพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในวันข้างหน้าครับ รูดใบครับ กิ่งค่อนข้างใหญ่จักหน่อยแล้ว ส่ำหลอดกาแฟแล้วครับ ตัวใต้เกือบส่ำนิ้วก้อยแล้ว มันน่าจะแตกตา หน้าตามันแห้งมันฟังเลยครับ ถ้ามีตาแตกแถวๆนี้ก็เอาแถวๆนี้ เฮ็ดตัวต่ำๆเลย ตัวนี้ต้องใส่ลวดใหญ่จักหน่อยครับ <laughs> กิ่งมันใหญ่มันบ่ไปครับ เล็งเบิ่งตาแล้วน่าสิได้ประมาณสัก ตานี่ต่ำ นี่ต้องบิดซอยครับ มือสิบังนะครับ ถ้าเข้าแล้วเข้าถึงบ่ได้ครับ มะขามเนี่ย ลืมไป มันขี้อมลวดครับ เราต้องเข้าให้หมด ลืมครับ จังซี่แหละครับ ลืมหน้าลืมหลัง มือใหม่ เราต้องเข้า ถ้าเข้าลวดมะขามเนี่ยต้องเข้าให้หมดครับ ถ้าเข้าแล้ว เข้าหม่องใดหม่องหนึ่งกับยากอยู่แล้วครับ ถ้าเข้าต่ำๆแล้ว เข้าห่างๆไว้ ถูกทางบ่ล่ะ นี่ต้องเก็บจักหน่อยครับ อุปกรณ์ดีแต่เฮ็ดบ่เป็นครับ นี่กิ่งมันแก่ถ้าปล่อยไว้ บิดก็บ่อยากไปครับ เดี๋ยวค่อยดึง เดี๋ยวค่อยดึงขึ้นมาซอยจักหน่อย มันตายอยู่นี่ คือผมใช้ต้องการให้อัดโครงสร้างที่ไว้ซื้อนะครับ บ่ได้มีหยังหลายครับ ผมสิปล่อยใหญ่อยู่แล้ว ใหญ่ ใหญ่พอสมควรนะครับ บ่แม่นใหญ่ ใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งครับ ปล่อยให้โต ให้โตเต็มที่เลยครับ เฮ็ดไม้งามไม้ถิ่มไว้จั่งซี้ครับ มือสิบังครับ ผมสิเฮ็ดไม้งามถิ่มไว้จั่งซี้แหละครับ ถ้ามันอมลวดก็ต้องว่ากันครับ คือสิประมาณนี้แหละ ทั้งนี้ทั้งหน้าใหม่ เดี๋ยวไปเลี้ยงเอาครับ ถ้าแตกมาใหม่ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยก็ว่ากันไปครับ เอาเนาะครับ สมมาพอควรละ ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์นำครับ เป็นจั่งใดติชมมาได้ครับ คนเพิ่งหัดเล่นครับ มันก็สิบ่มีหยัง บ่มีต้นไม้ต้นใหญ่งามๆให้เบิ่งครับ มีแต่ต้นน้อยๆจั่งซี้ละ หัดไปเรื่อยครับ เพิ่นว่า ลวดมันยังบ่แม่นลวดบอนไซ ลวดสายไฟอยู่เลย ลวดอลูมิเนียมเนาะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นำครับ สวัสดีครับ